ยังไม่มีใครมาเลยนะครับตอนนี้ ฟุกตอนนี้กี่โมงละ มาโคตรไว ไม่มีใครมาเลย
เดี๋ยวค่อยตัดไปที่ไข่เจียวไง วันนี้เราจะไปไหนกันนะ บอกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป
ไปไหน
อ๋อวันนี้เราจะไปหัวหินกันนะครับ
เฮ้ย
บอยพูดว่าบอยพูดเปิดรายการดิ vlog อะ
เปิดรายการ
เปิดรายการบอยอ่ะสวัสดีครับวันนี้พวกเรามัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกไม่ฝากกดไลค์หรอนะ
หกโมงสามสิบห้าค่ะตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังจะไปปัจฉิมกันที่หัวหินไปดู
เฮ้
เย้
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ เจอหนุ่มจากอเวนเจอร์ เขายังไม่ตายนะ
ลำโพงก็เอาไป ลำโพงทั้งชุด
มันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มเลย insert นะจ๊ะ insert insert นะจ๊ะ insert
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงนะคะ ให้ไปทะเลค่ะ
เออ เนี่ยโคตรเปื่อย
นั่นลืมนะคุณ ยังไม่มา
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวหินเลยนะคะว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
สามสอง
When they meet on the sustain. Yeah. ถ่ายแม่งหมดอะ
ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
แม่งวาง หน้ามัน
ไม่ได้เดี๋ยวเข้ากล้องมาดูเขา
อธิบายความรู้สึกนี้เพชร
เหนื่อย
เอาไปหมด น้องที่เลี้ยงไว้อะควร
ตอนนี้ก็
ไม่ไม่นะอันนี้ผมไม่ได้นั่งนะ
กำลังลำเลียง อาหารไปให้ผู้บริจาค อันนี้เอา เฮ้ยเอาไปไหน
อันนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ ไอ้ไอ้ป๋อ เอาออกมาทำอะไรเนี่ย
บอกเอาออกมา ไม่เปลี่ยน
ฮะ
ไปด้วยกันหมดเลย ใช่ฮะใช่ฮะหลายหลายหลายค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยน
ใจเย็นครับทุกคน
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังขึ้นรถเดิน เตรียมเดินทางไปที่หัวหินแล้วเป็นเวลา เป็นเวลา เจ็ดโมงหกนาทีนะครับ เราจะไปถึงกันที่นู่นโดยประมาณกี่โมงวะ
อันนี้ทำอะไรวีล็อก
สัตว์รถไม่ติด
เก้าโมง
เจ๊นี่เพิ่งจะเจ็ดโมงหกนาทีเขาบอกว่าเจ็ดโมงกว่า
ไอ้เหี้ย
บอกบอกรถออกหกโมงสิบห้า
ไปไหนดีวะ
แอมอยู่ไหนอะ
นั่งนี่เลย
เจ๊ไปหลังเรือไปหลังเรือไปหลังเรือ
เอาไอ้เหี้ย
ไว้หลับเด้
เอามันไปไม่ได้แล้วมึง
นั่งหน้าเลยนะ
แบงค์ไม่มีคนนั่งด้วย
แบงค์มีปีเตอร์ไหม
ปีเตอร์ไอ้กอนนะ
เอาไอ้เติ้ล
ไอ้ต้นจะนั่งวะล่ะ
เขาบอกว่าถ้าคนที่ไม่เมาเนี่ยกินเข้าไปมันจะเมา ถ้าเมาอ่ะไม่หาย
ไหนอะไหน
อยากแค่เมาเฉยๆเหมือนลิงเหมือนเหมือนแคบที่กูอยากแชร์ชา
โทษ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 
กินอะไรดีเหล้าป่ะ เออเดี๋ยวตามไป เฮ้ย เฮ้ยถ่ายเสร็จร้องเพลงเสร็จร้องเพลง
หันหลังติดข้างล่างอ่ะ
อะไรอะไรถ่ายอะไรต่อยแม่เลย อย่าเก่าอย่าเก่าไม่ตากล้องแล้วพี่อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยสภาพมันก็ตาย
มีในใจ
เอาใครจะเดิน
เนยไม่น่าเชื่อเนยที่ตามความจริงเหรอ
ทำไม
สุดจริง
เฮ้ย มึงอย่าด่าบ้ากู มาแล้วเหรอ เฮ้ย แล้วอีนี่กลับไปหาคนเก่าวะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็พัก ยี่สิบ นาที
กูเกลียดจะถ่ายตลอดเลยอะ
ถ่ายเรื่อยๆอะ เฮ้ยใครอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวกูเข้าไปถ่ายนะ เชี่ยแม่งโดนจับไปสัส
เจมึงถ่ายรอนี่มาให้กูหน่อย
เหงาจัด
ฮะ
นี่เป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดในรุ่นนี้ละของกูเนี่ย
ไม่มีเป็นคลิปตอนนั้นเลย ไอในห้องพยาบาลอ่ะที่สุดแล้ว
เออ รายงานข่าว
เขาล้างหน้าเขาถ่าย
ถ่ายทุกอย่างครับ
แล้วก็ค่อยๆมาฟัง
ถ่ายคนล้างหน้า ล้างสักทีดิไอ้สัตว์
ไม่ได้ล้างหน้า
เอา
มึงจะบ้าเหรอให้กูล้างหน้าไอ้เหี้ยแต่งหน้ามา
ใช้แบบที่มันกันน้ำเหรอเคยเห็นในห้อง
บ้าแล้วมึงแต่ใครจะมาล้างหน้า
จิ๋วไปโรงพยาบาลแน่ตากูอ่ะ
ทำไมทำไมเธอไม่หาย
เป็นเดือนแล้วผม
แล้วไม่ไม่ไปหาหมออ่ะ
ไม่ได้ไปพี่ตอนแรกคิดว่าปล่อยมันจะหายเองแบบไม่ไปยุ่งอะไร
วิไม่ได้เราไปกินหาหมอกินยา
ไม่หาย ใส่แว่นปิดไว้ด้วย
เฮ้ย ซื้ออะไรกันครับ นอนรีวิวดิ
นี่ครับของ ของใช้ ของกิน ซื้อกับเพียเลย
สาหร่ายกับอะไรเนี่ยที่โกนหนวดมึงซื้อไว้เพื่อ
ที่รัก
ไอ้บอสไอเจมส์ถ้าตั้งกำแพงตรงเนี้ยลงลงไอ้เนี่ยเลยเขาเรียกอะไรอ่ะของแม่พระได้ครึ่งนะ
อันนี้มันดูแบบแก่ไปสิบปีอะ
ไม่มีหาเลย
คนเท่
แล้วก็มีส่วนตัวเรื่อง
ผมมีแว่นอยู่พี่ไม่ต้องซื้อ
ไม่กูไม่ได้ซื้อ
ทำอะไรกันอ่ะยืมแม่เนี่ยปุ๊บไงพี่
ไม่ไม่ได้ซื้อ
มีเจอคนไปมิติควอนตัมแล้ว บอก คนไปมิติควอนตัมเฮียไอ้สัตว์
ไม่มีซื้อเขายังซื้อแล้ว
ไม่ไปไปช่วยน้ำหน่อยช่วยน้ำช่วยน้ำช่วยน้ำ
ไม่เจอที่นู่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์กลางเหรอโชว์กลาง
โชว์โชว์นี่กูทองกับไรเบียร์เลยเนี่ย
เวลาแบบเจอสาวคุยเจอแบบ ค่อยๆมองขึ้นค่อยๆมองลง
เขาบอกว่าดูตั้งแต่ตีนดูตั้งแต่ตีนยันหัว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กัน
หนูหนูวางวางดีๆหนูวางวางจัด
บ้าน อะไรนะ
นี่
โรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซับซ้อนจังหวัดชะอำวันนี้เรามา
สองหน้าเหมือนเจเจเลยอ่ะ เหมือนมาก
เฮ้ยหน้าเหมือนจังวะ
เหมือนเจเหมือนหน้าคนแถวสอง
ไอ้ยังแม่งคนเหมือนเลยสัส
เจ เจมขึ้นไปเดี๋ยวคนถ่าย ขึ้นมาขึ้นมา
โน้แบ่งกลุ่มละเจ็ดเลยลูกจับกลุ่มละเจ็ดเลยค่ะ
ผู้ชายแบ่งเป็นผู้ชายแบ่งเป็นสามกลุ่ม
เดี๋ยวมันนี่ ชายล้วนเหรอเนี่ย
อ่ะเอางี้แบ่งเจ็ดคนเจ็ดคนจับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรับเด็ก
พาน้องทำอะไร พาน้องทำอะไร
กินข้าว
ใช่พาน้อง น้องดี
พี่อะไรเนี่ยเคปอบุหรี่นะเว้ย
พี่เป็นจังเลยพี่
ส่งส่ง
เฮ้ย
ชาชา ชาโหดเลยไอ้ผมเป็นมือเดี๋ยวพี่
ให้น้องเดินตามเลยใช่ไหม ใช่ไหม คุณพี่ คุณพี่
อันนี้น้องคิว
สู้ๆเลยรู้ว่า จะเป็นที่อะไรวะ
โอเคเดินเดิน เดินตามเส้นเดิน ไหนไหน
มีใครไม่มีคู่ไหม
เดินไวมาก
มาทำอะไรวันนี้พี่ๆมา มาเยี่ยมน้องๆนะครับวันนี้ เราอาจจะอยู่ไกลกันนะครับแต่ว่าเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะโอเคไหม น้องๆอยากฟังเพลงกันไหมครับ อยากใช่ไหม เต้นตามพี่ได้เลย นี่แบบพี่น้องกันได้เลยนะต่อไป ต่อไปเราจะร้องว่า เม เมหมอ เม เมหมอ
เข้าแล้ว
ชิง away away
อะไรครับ เอา ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
เรากำลังช่วยเด็กอยู่ครับ
ช่วยเด็ก
แต่เด็กลากเราไปแทน เนี่ยน้องคนนั้น
insert นะจ๊ะ insert insert นะจ๊ะ insert
ไอ้ท้องบอกให้เราลุก
ลุกไหน
จะเองถ้าเธอยังอยู่ขนาดนี้ ยิ่งใกล้ๆเจอก็ยิ่งเอ้ายิ่งไกลๆเจอมาทุกวัน รักเธอแล้ว บรรเลงร้องไป ก็คืนขึ้นมาใหม่ ว่าใจเป็นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นดังตาแข็งไปเด็กมันเจ็บให้เด็ก
ถ่ายคนเคี้ยวข้าวไอ้เหี้ย
ใจ ไป เขาก็ขึ้นมา
ปอปอ
น้ำทองไอ น้ำทองไอ
ซึ่งหมดกัน
รู้สึกอย่างไรครับ
บาดแผล
รอนิดหน่อย
เจโดนบาดแผล
โดนอะไร
โดนข่วน
ใช่น้อง
เราไม่จิกกู
แบบ จิก
นี่คือสภาพเด็กม หกนะที่ ทางเรียน
เฮ้ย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 มึงอะไรอะไรเฮ้ย ถ้าน้องเขาหักนะ รู้สึกไงครับพี่มาร์ค ถามไม่ตอบ ฮะ
ยิง
ก็ขอขอบคุณทางที่นี่มากค่ะที่เปิดโอกาสให้เราได้มาทำกิจกรรมอันนี้ให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูแล้วก็น้องๆ แดดร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะ move ไปที่ที่พักแล้วนะ เราจะไปกันที่บูเวฟหัวหินนะคะ แล้วเราจะไปดูว่าห้องมันจะเป็นขนาดไหน